ช่างเปิ้ลครับรีวิวปัตตาเลี่ยนหน่อยครับอ่าพอดีวันนี้ว่างพอดีเลยนะครับเดี๋ยวจะรีวิวปัตตาเลี่ยนคู่นี้นะครับเป็น W Mark นะครับสองตัวนี้นะครับเครื่องแรงแน่นอนนะครับไปเดี๋ยวตัวรับชมกันเลยครับ ช่างเปิ้ลแนะนำปัตตาเลี่ยนหน่อยครับอ่าวันนี้มีเวลาว่างนะครับก็มาแนะนำนะครับเป็นปัตตาเลี่ยน W Mark นะครับตัวนี้รอบ แปดพัน รอบนะครับฟันนี่นะครับฟัน fade ได้นะครับเนี่ย fade ได้ตัดได้นะครับนี่ครับมีตัวปรับฟันอ่านี่นะครับปรับฟันเสียงเงียบนะครับ นี่ครับ เงียบเลย สวยๆเลยครับมีแท่นชาร์จแถมมานะครับตัวนี้แล้วก็นี่ครับตัวกันขอบนะครับของ W Mark นะครับ นี่เครื่อง หกพัน รอบนะครับฟันคมๆเลยครับนี่บางเจี๊ยบนะครับฟันบางเจี๊ยบเลย ฟันบางนะครับตัวนี้แอไอหมู พอดีลูกสาวครับลูกสาวมากวน อ่าตัวนี้ก็แถมที่ชาร์จมานะครับถ้าตั้งเซตคู่แบบนี้นะครับที่หน้าหิ้งกระจกผมบอกเลยนะครับว่าสวยนะครับนี่ W Mark นะครับ เครื่องแรงครับตัดเฟดได้งานตัดได้ครับสบายๆเลยครับแนะนำนะครับคู่นี้จบครับเครื่องแรงปื๊ดเลยสวยด้วยนะครับ